จบกันไปแล้วนะครับ กับ Alice in Borderland Season สาม ที่ตอนแรกส่วนตัวผมคิดว่าไม่สมควรจะสร้างมาเลย เพราะว่าผมรักซีซั่นหนึ่งมาก และชอบตอนจบของซีซั่นสองเหลือเกิน และคิดว่าจบแค่นั้นน่ะสมบูรณ์แล้ว แต่ไม่รู้ทำไมทาง Netflix ถึงดึงดันสร้างซีซั่นสามต่อ ก็เข้าใจแหละว่ากระแสมันดีอยู่ และมันก็มีมังงะที่เป็นเนื้อเรื่องต่อที่เกี่ยวกับเกมของโจ๊กเกอร์ แต่ส่วนตัวผมกลับมองว่าจบแค่ซีซั่นสองก็คือ perfect แล้ว แล้วก็ไม่ได้อยากดูซีซั่นสามต่อด้วย เพราะกลัวมันทำลายสิ่งที่ชอบมาทั้งหมดแต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายผมก็มานอนดู หก ตอนรวดทีเดียวจบ กลับกลายเป็นว่าเป็นอีกซีซั่นที่ชอบและรักมาก เพราะการมาของภาคนี้ นอกจากทำให้เราหายคิดถึงตัวละครและเกมต่างๆแล้ว มันก็ทำให้ปิดจบเรื่องราวของอาริสุและอุซงิได้อย่างสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งภายหลังผมดูจบแล้วอ่ะ ผมกลับมอง Alice in Borderland Season สาม เป็นภาคแยกของอาริสุมากกว่าจะมองมันเป็นซีซั่นสามทั้งซีซั่น ซึ่งมันทำให้ตัวละครทั้งสองสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่ก็นั่นแหละหลังดูจบแล้วอ่ะมันก็มีหลายประเด็นที่เคลียร์ แล้วก็มีหลายประเด็นที่เรายังคงเก็บมาคิดและตั้งคำถามได้แต่บอกก่อนว่าคลิปเนี่ยสปอยเนื้อหาทั้งซีซั่นสามทั้งหมดนะครับ ใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูมาก่อนก็ได้ Borderland หรือดินแดนมรณะ ในเรื่องจะมีการพูดถึงดินแดนนี้อยู่บ่อยครั้งจากหลากหลายตัวละคร แต่ส่วนใหญ่ตัวละครจะเรียกโลกนั้นว่าโลกหลังความตาย หรือพรมแดนระหว่างความเป็นและความตาย ซึ่งในเรื่องเราก็ได้รู้ว่ามีหลายตัวละครที่เคยไปยังโลกนั้นมาแล้ว และยังพอมีความทรงจำหลงเหลืออยู่บ้าง และต้องการหาคำตอบ หรือแม้กระทั่งกลับไปยังโลกนั้นอีกครั้ง แล้วก็ได้มีการเฉลยแล้วว่าการที่จะเข้าไปยังโลกนั้นได้ จะต้องทำให้ตัวบุคคลนั้น หัวใจหยุดเต้นเป็นระยะเวลาประมาณ สอง นาที และใน สอง นาทีแห่งความเป็นความตายนั้น บุคคลคนนั้นจะถูกส่งไปยังแดนมรณะ และถ้าเอาชนะเกมในดินแดนนั้นไม่ได้ หัวใจของพวกเขาก็จะหยุดเต้นไปตลอดกาลนั่นเอง ซึ่งตัวละครที่หมกมุ่นกับเรื่องราวของ Borderland หรือดินแดนมรณะ ก็จะประกอบไปด้วยริวจิและหมออัน ซึ่งตัวของหมออันเองก็เป็นคนที่เคยถูกส่งไปเล่นเกมมาแล้ว ในช่วงอุกาบาตชนชิบูย่าพร้อมกับพวกอลิสุในซีซั่นแรก แต่คำถามสำคัญก็คือทำไมหมออันยังคงมีความทรงจำในโลกของแดนมรณะหลงเหลืออยู่ และนอกจากนั้นเธอยังหาวิธีไปโลกนั้นได้ เธอยังสามารถมองเห็นบันดะที่จะมาฆ่าอาริสุในโลกจริงได้อีกด้วย ตรงนี้ในซีรีส์ไม่ได้เฉลยไว้ แต่จากที่หาข้อมูลและลองสรุปเอง ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของอันนั้นใกล้ตายนอนพังงาบในตอนท้ายของซีซั่นสองพอดี แต่ก็ยังกลับมาในโลกของความเป็นจริงได้แต่อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะไม่ได้เลือกเหมือนคนอื่น เลยอาจจะทำให้นางเชื่อมกับแดนมรณะได้ เหมือนกลับมาได้ แต่ก็ยังคงมีความทรงจำและความรู้สึกบางส่วนจาก Borderland หลงเหลืออยู่ ที่จริงตัวละครที่อยู่ในภาวะเนี่ยค่อนข้างน่าสงสารมากนะ เพราะเหมือนอยู่กึ่งกลางระหว่างโลกคนเป็นและโลกคนตาย และยังคงต้องคอยแบกรับความรู้สึกจากโลกของ Borderland อยู่ตลอดทำให้ไปไหนไม่ได้สักที และริวจิ อาจารย์มหาลัยที่หมกมุ่นกับโลกหลังความตายรายนี้จุดประสงค์ที่ต้องการกลับไป Borderland ก็คือต้องการแก้ไขเรื่องที่เขาทำนักศึกษาสาวที่เขาเคยพลั้งมือทำให้นางเสียชีวิตจากการทดลอง ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่าโลก Borderland นั้นไม่ได้เป็นความลับในโลกของคนเป็นอีกต่อไปแล้ว โดยจุดประสงค์ของการมาที่โลกนี้อีกครั้งของแต่ละตัวละครก็แตกต่างกันออกไป เริ่มจากตัวต้นเรื่องก่อนเลย อย่างอุซังินางเอกของเรื่องที่เคยไปยังแดนมรณะมาแล้ว และยังคงยึดติดกับการฆ่าตัวตายของพ่อ และยังไม่ move on จากเรื่องนี้เลยทำให้เธอตกเป็นเครื่องมือของริวจิ อีกหนึ่งชายที่เคยไปยังแดนมรณะเหมือนกัน จากการพยายามฆ่าตัวตายจากความผิดที่เผลอพลั้งทำให้นักศึกษา และผู้ช่วยของตัวเองต้องเสียชีวิต ทั้งสองต่างร่วมมือกันในการมายังบอร์เดอร์แลนด์อีกครั้ง ผ่านการใช้ยาอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเงื่อนไขในการเข้ามาในแดนมรณะในภาคนี้ เพื่อหวังเคลียร์เรื่องราวที่เป็นปมในใจของทั้งคู่ โดยที่อุซังิไม่ได้คิดถึงอาริสุหรือคนรักของเธอเลย ทำให้อาริสุต้องหาทางเข้าไปยังบอร์เดอร์แลนด์อีกครั้ง ผ่านการช่วยเหลือของหมออัน ที่เธอเองก็ยังคงต้องการอยากพิสูจน์ว่าดินแดนมรณะนี้มีจริงหรือไม่ หรือเป็นสิ่งที่เธอแค่คิดไปเอง แต่ทว่าสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดต่างเป็นแผนของบันดะพลเมืองของแดนมรณะที่ต้องการตัวอาริสุให้เข้ามายังโลกใบนี้อีกครั้ง เพื่อหวังให้อาริสุอยู่เป็นพลเมืองและกลายเป็นผู้ควบคุมเกมของโลกใบนี้ตามแผนของโจ๊กเกอร์ และโจ๊กเกอร์คือใครกันแน่ล่ะ ในตอนแรกเราอาจจะคิดได้ว่าบันดะก็คือตัวโจ๊กเกอร์เอง และเขาก็พยายามเอาตัวอาริสุเข้ามายังแดนมรณะอีกครั้ง แต่ท้ายที่สุดแล้วหลังการปรากฏตัวของลุงใส่หมวกคำพูดของเขาก็ได้แสดงให้เราเห็นว่าโจ๊กเกอร์ไม่ใช่ใครก็ตาม แต่หากเป็นตัวแทนของความเป็นความตาย คือจุดสูงสุดของดินแดนนี้ ตามความหมายของมัน โจ๊กเกอร์ก็เป็นตัวแทนของความตลก สนุกสนาน และกระล่อนปิ้นปล้อน ฉะนั้นการที่โลกนี้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้มนุษย์เล่นเกม โดยมีความเป็นความตายเป็นเดิมพัน ก็ถูกต้องตรงตามคอนเซปต์ของมันแล้ว และเกมสุดท้ายอย่างเกมบันไดงูที่ทำให้เราได้เห็นอนาคต ก็เป็นเกมความยากระดับโจ๊กเกอร์ที่จะทดสอบจิตใจของผู้เล่นอย่างสูง โดยใช้การชี้นำและชักจูงให้เห็นอนาคต ผลลัพธ์ก็เพียงเพื่อให้อาริสุอยู่ในดินแดนมรณะนี้ให้ได้ และยิ่งชัดเจนในตอนท้ายเกมที่อาริสุเห็นอนาคตตัวเอง และเลือกเปลี่ยนมันเพื่อเคลียร์เกม แต่สุดท้ายไพ่โจ๊กเกอร์ก็ขึ้นเด่นเป็นสง่าขึ้นมา เพื่อบ่งบอกว่าทั้งหมดแม่งเป็นแค่เรื่องโจ๊ก ต่อให้อาริสุเก่งขนาดไหน เคลียร์เกมได้เทพแค่ไหน สุดท้ายมันก็คือเรื่องโจ๊กอยู่ดี และไม่ว่ายังไงทั้งบันดะ ลุงสวมหมวกหรือโจ๊กเกอร์ ต่างต้องการให้อาริสุอยู่ในโลกนี้ต่อทั้งสิ้น ตามที่อาริสุเล่นเกมสุดท้ายกับลุงสวมหมวก จะเห็นได้ว่ายังไงอาริสุก็จั่วได้แต่ไพ่โจ๊กเกอร์ ไม่ว่าเขาจะเลือกไพ่ใบไหน นี่ก็เน้นย้ำชัดให้เราเห็นแล้วว่ายังไงโลกใบนี้และโจ๊กเกอร์ ต่างก็ต้องการให้อาริสุอยู่ในบอร์เดอร์แลนด์เป็นอย่างมาก และสุดท้ายก็เป็นอาริสุเองที่ยังคงมีแรงใจอันแรงกล้าที่จะเลือกกลับไปและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับอุซังิในโลกจริงมากกว่าที่จะอยู่อย่างอมตะและคุมทุกอย่างในดินแดนมรณะแห่งนี้ และตัวลุงสวมหมวกก็ไม่สามารถคัดค้านสิ่งที่อาริสุเลือกได้เช่นกัน ตัวบันดะเองก็ยังไม่พร้อมสำหรับการคัดคนมาเป็นพลเมืองในดินแดนแห่งนี้ จากการที่เห็นว่าบันดะเล่นนอกกติกาหลายรอบ ทั้งออกมาในโลกจริง และพยายามจะฆ่าอาริสุหลายครั้ง จากการที่เขาเคลียร์เกมที่ตนตั้งขึ้นมาได้ คือถ้าไม่สามารถเอาอาริสุไว้ในโลกแห่งนี้ได้ก็ขอฆ่าซะเลย สุดท้ายบันดะก็ได้ตุยไปจากประสงค์ของโจ๊กเกอร์ที่เขาพยายามจะฆ่าอาริสุ และอีกคำถามสำคัญ ทั้งอาริสุและอุซางินั้น พอกลับมาแล้วยังจำเรื่องราวในโลกของ Borderland ได้อยู่ไหม ส่วนตัวคิดว่าจำได้ทั้งหมดแหละ และถ้าให้เดา ทั้งสองก็คงไม่เลือกกลับไปยังดินแดนมรณะแห่งนั้นอีกแล้ว แม้โลกนั้นจะต้องการตัวอาริสุมากมายขนาดไหน ก็เลยเป็นคำตอบของตอนจบของซีซั่นนี้ ที่ทำให้เราเห็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทั่วโลกมากมาย ก็เพื่อจะเฟ้นหาคนเข้าไปเพื่อเป็นพลเมืองของโลกนั้นอีกครั้ง และอีกฟากฝั่งของโลกก็กำลังจะเกิดหายนะขึ้น ก่อนที่จะแพนกล้องมาให้เราเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอลิสเช่นเดียวกัน เพราะว่าอาริสุก็คือการอ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่นที่มาจากคำว่าอลิสนั่นเอง สุดท้าย Alice in Borderland Season สาม ก็ยังคงยึดมั่นในแก่นเดิมของตนที่ตั้งมาตั้งแต่ซีซั่นแรก นั่นก็คือเรื่องของความหมายของการมีชีวิต ซึ่งเป็นคำถามสำคัญที่ผู้สร้างตั้งขึ้นมา เพื่อถามคนดูอย่างเราๆว่า เราใช้ชีวิตไปอย่างวันต่อวันจริงเหรอ ใช้ชีวิตแบบทิ้งขว้างแบบนี้จริงเหรอ หรือชีวิตที่เราใช้อยู่ในตอนนี้ คือชีวิตที่เราไม่คิดจะเสียดายแล้วใช่ไหม ถ้าหากเราต้องตายอย่างกระทันหันในสักวัน คำถามนี้ถูกตั้งมาตลอดทั้ง สาม ซีซั่น และถูกเน้นย้ำด้วยเหล่าตัวละครหลักจากภาคที่แล้ว ที่กลับมาเป็น cameo ในซีซั่นนี้ ที่ทำเอาผมฟินน้ำตาแตกกันเลยทีเดียว รวมไปถึงอลิสุที่ความหมายของการใช้ชีวิตของเขานั้นก็คืออุซังิและลูกของเขานั่นเอง ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวไปนั้น ส่งผลให้ Alice in Borderland ทั้ง สาม ซีซั่นกลายเป็นซีรีส์ที่ผมรักมากที่สุดเรื่องหนึ่งตอนนี้ไปแล้วนั่นเอง ก็คือชอบมากกว่า Squid Game แน่นอน และถ้าหากทุกคนอยากติดตามข้อมูลของหนังสยองที่น่าสนใจ ซึ่งกำลังเตรียมเข้ามาให้ทุกคนได้เสพกันอย่างต่อเนื่อง ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดปุ่มติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel กับ Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ